ตำนานกระหังดง ประพันธ์โดย โต้บางจาก เย็นวันนั้นผมได้มีโอกาสเข้าไปหาตาสุย ชาวบ้านหนองบอน อาชีพของแกเป็นพรานป่า แต่ก็มีความรู้เกี่ยวกับศาสตร์มนต์มืด ที่วิชาแพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถอธิบายได้ ทำให้ผมต้องแบกหน้าไปขอพึ่งพาพรานสุย หวังให้ใช้ศาสตร์ด้านนี้ช่วยเหลือ เพราะครูสมชายเพื่อนรักของผม เกิดการเจ็บป่วยกระทันหัน ญาติญาตินำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล แต่ไม่หาย อาการมีแต่ทรุดลง พอไล่เรียงเหตุการณ์ มีจุดเริ่มต้นมาจากวันที่ครูสมชายกับผม เข้าป่าไปล่าสัตว์ พอกลับมาถึงบ้าน ครูสมชายก็เกิดเจ็บป่วย ทีแรกคาดว่าจะเป็นไข้มาลาเรีย ป่วยมาหลายวันแล้ว กินยาก็ไม่หาย ครั้นพอไปหาหมอ ตรวจดูอาการก็ได้ยามากิน แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น มีบางครั้งนอนละเมอเพ้อพบ พูดถึงแต่เรื่องราวเกี่ยวกับผีป่าผีไพร จนญาติพี่น้องต่างก็เป็นกังวล ด้วยเกรงว่าจะโดนของโดนคุณไสยเล่นงานเอา ผมจึงขันอาสานำเรื่องนี้มาปรึกษาตาสุย จะมีวิธีใดบ้าง ช่วยเหลือผ่อนจากหนักเป็นเบาลงได้บ้าง ตาสุยรับปากจะดูให้ แล้วให้ไปนั่งหน้าแท่นพิธี ในห้องบูชา พอออกมาจากสมาธิ แกบอกว่าครูสมชายโดนมาหนัก แต่ถ้าคนยังไม่ตายก็ต้องช่วยให้ถึงที่สุด ในตอนเย็นวันนั้น ตาสุยได้ทำต้มไก่เลี้ยงดูปูเสือผมเป็นอย่างดี ตาสุยให้ความเป็นกันเองกับผมมาก บรรยากาศเป็นไปอย่างผ่อนคลาย ในช่วงหนึ่ง แกได้ขอให้ผมเล่าเรื่องในคืนที่ผมกับครูสมชาย ไปนั่งห้างที่โป่งนกเปล่า ผมเร่งทบทวนในคืนนั้น เราหวังจะได้เก้งสักตัวมาทำอาหาร ที่เหลือก็ทำเนื้อเค็มเก็บไว้กินยามหน้าหนาว เช้าวันนั้นออกเดินทางกันตั้งแต่เช้า ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ไปถึงชายป่า และเดินเท้าต่อ จนถึงเขากระทูก็เป็นเวลาบ่ายมากแล้ว เราช่วยกันหาฟันไม้แถวนั้นมาขัดห้าง พอเสร็จแล้วจึงพากันขึ้นไปนั่งพัก รอกันข้างบน ตั้งแต่ตะวันยังไม่ทันจะรับฟ้าลาดิน ส่วนเรื่องอาหารการกินนั้นได้ตระเตรียมไว้พร้อมแล้ว ข้าวเหนียวกับเนื้อทอดทำห่อมาจากบ้าน เอามากินในมื้อเที่ยงยังเหลือๆ ถึงกลางคืนหากรู้สึกหิวจะแสบท้อง จำเป็นต้องมีตุนไว้บ้าง ไม่งั้นเป็นโรคกระเพาะเอาได้ ยังไม่ทันจะมืดค่ำเราสองคนนั่งกันเงียบกริบต้องแปลกใจกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาเดินดุ่มๆเป็นเงาตะคุ่มออกมาจากในป่าที่รกชัดเข้ามาเดินบนหนทางเล็กๆกลางป่าอันเป็นทางเดินของสัตว์ผมกระซิบถามครูสมชายว่ารู้จักชายปริศนาคนนี้ไหมครูสมชายสันหน้าลงเอ่ยว่าทั้งผมและครูสมชายต่างก็ไม่เคยเห็นไม่รู้จักผู้ชายคนนี้มาก่อน ที่แปลกใจก็คือเขาสวมแต่ผ้านุ่งรัดท่อนล่างแต่เพียงเท่านั้นไม่ถือปืนไม่พกมีดที่แสดงให้เห็นว่าเป็นพวกพรานหรือพวกมหาของป่าไม่มีสัมภาระใดๆเลยติดตัวชายคนนี้เดินมาจากทางไหนและกำลังจะไปที่ใดคงมีแต่เจ้าตัวเท่านั้นที่รู้เราสองคนได้แต่คิดเท่านั้นก่อนจะละทิ้งความสนใจ ดึกดื่นค่อนคืนขณะที่เราสองคนกำลังเฝ้ารอให้สัตว์ชะตาขาดเข้ามากินโป่งท่ามกลางแสงจันทร์สอดส่องพุ่มไม้มาถึงพื้นดินเป็นจุดพราวไม่ถึงกับมืดแต่ก็ไม่สว่างนัก ผมขยี้ตาแรงเพราะเห็นเงาตะคุ่มของสัตว์ชนิดหนึ่งมันเหยาะย่างเข้ามาจากไกลเป็นใกล้เข้ามาในอาณาเขตบริเวณของโปร่งนกเป่าผมคล้ายจะได้ยินเสียงเคี้ยวเอื้องดังหงุบงับจึงใช้ข้อศอกสะกิดเพื่อนร่วมห้างให้เตรียมพร้อมผมเป็นมือฉายไฟอีกคนเป็นมือยิงขณะที่ผมกำลังจะกดสวิตช์ไฟให้ครูสมชายสังหารเก้งตัวงาม พันรู้สึกผิดปกติเริ่มจากกลิ่นเหม็นฉุนเฉียวแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะสมาธิจดจ่อกับเป้าหมายพลันมีเงาดำลอยวูบผ่านมาจากด้านบนและไวเกินกว่าจะหันไปมองได้ทันเห็นเพียงเงาดำวูบหนึ่งและเสียงดังพึบพับคล้ายสัตว์มีปีกบินผ่านมันเป็นตัวการทำให้เก้งเตลิดไปเสียก่อนเราได้แต่บ่นกันเองทำไมถึงพลาดได้ไม่รู้คืนนี้เก้งจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่เสียงดังพึบพับกลับมาอีกยอดไม้เกะกะทำให้มองเห็นยากเมื่อพยายามแหงนหน้ามองขึ้นไปพลันต้องตกตะลึงผมรู้สึกร่างกายมันชาไปหมดเมื่อพบว่าเจ้าของเสียงลึกลับมันคือค้างคาวขนาดใหญ่ไกลขนาดนี้ทำให้มองเปรียบเทียบขนาดน่าจะพอๆกับชายร่างกำยำคนหนึ่งได้เลยจะผิดตาก็ตรงที่มีผังผืด หรือก็คือปีกหนังงอกออกมาจนดูเหมือนคนครึ่งสัตว์ปีกเสียงตีปีกของมันเป็นตัวการทำให้เก้งเผ่นหนีหายไปก่อนจะได้ลั่นไกครูสมชายนึกแค้นใจเจ้าตัวประหลาดไม่สนแล้วว่ามันจะเป็นตัวอะไรเลยยิงใส่ในระยะยากที่จะพลาดเสียงดังเปรี้ยง โอ้ยเสียงร้องของเจ้าตัวประหลาดเหมือนเสียงคนไม่มีผิดกระสุนนัดนั้นทำได้เพียงได้รับบาดเจ็บร่างโซนเซไปในอากาศคล้ายจะตกลงพื้นก่อนจะประคองตัวบินหายเข้าไปในป่าลึกผมรู้สึกใจคอไม่ดีเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมดังแว่วออกมา มันเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นยิ่งนัก ก่อนจะเงียบเสียงไปในที่สุด แต่ความรู้สึกกลัวมันบาดลึกเข้ามาแทนที่ ผมเองใช่ว่าจะไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะจะเดาออกว่าเจ้าสิ่งนั้นคืออะไร และมันจะต้องหาทางกลับมาแก้แค้น ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ผมนั้นระมัดระวังตัวเสมอ บรรดาสรรพของขลัง ของแทนตัวครูบาอาจารย์ มีไว้ป้องกันตัวพร้อม ผิดกับครูสมชายที่เป็นคนสมัยใหม่ ไม่ยอมเชื่อเรื่องจำพวกนี้ บอกแต่เพียงว่ามันเป็นค้างคาวยักษ์พันหายาก ไม่แน่ อาจจะบินไปตายไม่ไกล จะหากล้องมาถ่ายเอาไว้ เพื่อบันทึกสถิติโลก เป็นการพูดในเชิงตลกคะนองมากกว่าจะจริงจัง ช่วงเช้ามืด ครูสมชายเริ่มรู้สึกผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกาย รู้สึกปวดหัวตัวร้อน คล้ายจะเป็นไข้ กับอีกอาการคือรู้สึกกระหายน้ำตลอดเวลา ผมต้องช่วยประคองครูสมชาย ระหว่างทางไปพบเข้ากับคนแก่ท่าทางใจดี เดินสวนทางมา แกบอกว่ามาหาน้ำมันยาง พอเห็นสีหน้าซีดเซียวของครูสมชาย ก็เลยชวนให้ไปพักที่กระท่อม มีสมุนไพรช่วยบรรเทาอาการไข้ให้ได้ พอไปถึงก็นำขันน้ำมาส่งให้ ครูสมชายรับมาดื่มอย่างเต็มกระหาย หลังจากนั้นตาแก่ได้นำสมุนไพรหลายแขนงมาต้มให้ดื่ม แม้อาการดีขึ้น ตาแก่บอกว่าครูสมชายโดนคุณไสยให้รีบกลับไปให้ผู้มีวิชาช่วยแก้ไข ไม่เช่นนั้นจะมีอันเป็นไป
ผมฟังคุณพูดมา มันเป็นกระหังดงครับ ครูสมชายไม่น่าจะไปยิงมันเลย หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ
ตาสุยรับฟังเรื่องราวแล้วโคลงหน้า ผมก็มีส่วนผิดด้วยที่ตอนนั้นห้ามครูไม่ทัน
ช่างเถอะครับคุณ ใครผ่านไปป่าแถวนั้นมักจะเจอ มันทำตัวเป็นเจ้าป่าที่ระรานคน สักวันต้องเกิดเรื่องแน่ ดีเหมือนกัน ผมจะได้จัดการให้สิ้นเรื่องสิ้นราวไปเสียที พรุ่งนี้เราทำทีเข้าป่าล่าสัตว์นะครับ ผมจะเตรียมกระสุนที่ผ่านพิธีล้างอาถรรพ์เอาไว้ จัดการกับผีร้ายได้ทุกชนิด รับรองว่ามันได้เจอที่เด็ดของผมแน่
ตาสุยขอชนแก้วกับผม ตกลงเราต้องไปที่โป่งนกเปล่าสินะครับ คราวนี้ไม่ได้ไปยิงสัตว์ แต่ไปยิงกระหัง ผมรู้สึกห่อเหี่ยว แต่ภารกิจจำยอมต้องไป
คุณพักผ่อนเถอะครับ เก็บแรงไว้เดินป่าพรุ่งนี้
ครับตาซุย ผมรับเอาเสื่อมุ้งหมอนที่เจ้าบ้านเตรียมไว้ให้ จัดการที่หลับที่นอนของตนเองไป วันรุ่งขึ้นผมทำแบบเดิมกับที่เดินทางไปกับครูสมชาย คือให้ตาสุยซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อประหยัดเวลาเดินทาง แล้วเดินเท้ากันต่อจนถึงโปร่งนกเปล่าในช่วงเย็น คราวนี้ไม่ต้องเสียเวลาทำห้าง เพราะใช้ของเก่าที่ทำไว้ครั้งก่อน ลูกห้างทำจากไม้ไผ่ยังเขียวอยู่เลย ก่อนจะค่ำมืดก็พากันปีนต้นไม้ขึ้นไปนั่งบนห้าง
คุณพักผ่อนไปก่อนเถอะครับ ถ้ามีอะไรเข้ามา ผมจะเรียกเอง
2-3 วันมานี้ผมคิดมาก นอนไม่ค่อยหลับและเหน็ดเหนื่อยกับการเดินป่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไร คืนนี้รู้สึกง่วงจนทนไม่ไหวเลย งีบหลับไปนาน ตาสุยนั่งนิ่งคล้ายกำลังทำสมาธิ เพื่อสื่อสารกับสิ่งเหนือโลก จนเวลาผ่านไปดึกดื่นค่อนคืน ผมตื่นขึ้นมา เผื่อว่าตาสุยจะพักสายตาบ้างจะได้อยู่แทน
คุณตื่นมาก็ดีแล้ว ผมมีเรื่องจะบอกเกี่ยวกับกระหังดง กับคุณทั้งสองคน เกี่ยวข้องกับมัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย
หมายความว่ายังไงครับตาสุย ไม่ใช่เพราะครูสมชายไปยิงเขาก่อนเหรอ ถึงได้ทำของใส่
ไม่เลยครับ กระหังต้นนี้ใกล้หมดอายุไขแล้ว แต่จะตายไม่ได้ จะต้องหาตัวแทนเสียก่อน เป้าหมายคือคุณคนใดคนหนึ่ง จะต้องรับสืบทอดวิชาจากมัน ดังนั้นพรุ่งนี้เช้าคุณต้องรีบออกไปจากป่าให้ไวที่สุด ขืนอยู่นานไปพลอยจะเสียทีให้เล่ห์เหลี่ยมให้กับไอ้กระหังตนนี้
ตาสุยกล่าวอย่างมั่นใจ ผมเองนั่งอึ้งแล้วอึ้งอีก ไม่อาจมีความเห็น แต่การทำตามคำแนะนำเป็นสิ่งที่ดี เรานั่งกันจนค่อนแจ้ง ได้มีเสียงฝีเท้าคล้ายสัตว์เข้ามากินดินโปร่ง ตาสุยกระชับปืนแน่น เล็งไปที่ร่างนั้นทันที พลันมีเสียงร้องโอดโอยดังขึ้นมา จนตาสุยถึงกับร้องเฮ้ย เมื่อเห็นร่างนั้นส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือเป็นภาษาคน
โอ้ย ช่วยด้วย ข้าโดนยิง
เสียงคนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ข้างล่าง ในเมื่อมันใกล้จะสว่างแล้ว ไม่มีอะไรจะต้องเกรงกลัว ตาสุยเลยเรียกให้ผมรีบลงจากห้าง เราพบว่าเจ้าของเสียงร้องเป็นชายหนุ่ม ผมกับตาสุยเข้าไปดูอาการของชายคนนั้น กระสุนไม่ถูกจุดสำคัญเพียงแค่ถากๆบริเวณโคนขา ตาสุยโครงหน้า แกไม่ได้จับปืนยิงสัตว์มาเป็น10 ปี ทักษะทางด้านพรานหดหายไปเยอะ ไม่คาดว่าจะพลาดยิงคนได้ ดวงตะวันของวันใหม่สาดแสงกล้าขึ้นทุกที ไม่มีอะไรให้เคลือบแคลงสงสัย ชายหนุ่มแปลกหน้าคนนี้เป็นคน ไม่ใช่ผีสางมาหลอกตา ผมกับตาสุยช่วยประคองคนเจ็บกลับไปที่พัก กระท่อมของเขาอยู่ในป่าอีกฟาก เดินไปไม่ไกลก็ถึง พอมาถึงผมต้องแปลกใจ เพราะมันเป็นกระท่อมหลังเดียวกันกับชายแก่ท่าทางใจดีคนนั้น แต่ตอนนี้แกไม่อยู่ ผมเดาเอาว่าคงจะออกไปทำน้ำมันยาง คนหนุ่มรูปร่างหน้าตาคล้ายด้วย น่าจะเป็นพ่อลูกกัน เราช่วยกันทำบาดแผลที่บริเวณโคนขาให้ แผลไม่ลึกนัก ทีแรกแค่เห็นเลือดออกมามาก ผมยังตกใจเลย เมื่อทุกอย่างดีขึ้น ผมกับตาสุยได้พูดคุยกันกับคนเจ็บ เขาบอกว่าได้เข้ามาทำน้ำมันยางในป่าคนเดียว นานทีจึงจะเอาน้ำมันยางเข้าไปขายในหมู่บ้าน เราพูดคุยกันครู่หนึ่งตาสุยเห็นจะขอตัว เพราะมีภารกิจจะต้องไปทำ คนเจ็บขอเวลาไปเอาน้ำมาให้ดื่ม เพราะมาตั้งนานไม่ได้ดื่มน้ำสักขันตาสุยท่าทางเร่งรีบลุกขึ้นยืน เผอิญไปชนเข้ากับน้ำ ตกหล่นพื้นเสียก่อน ผมก็เลยอดตาสุยรีบคว้าข้อมือของผมพาเดินกลับทันที ผมแปลกใจที่ตาสุยพามาหยุดอยู่กลางป่า ไม่ได้มุ่งหน้ากลับ แกเริ่มก่อไฟหุงหาอาหาร มีพกข้าวสารอาหารแห้งมาด้วย พออาหารพร้อมที่จะเริ่มกินกันไปตาสุยบอกกับผมว่าไม่จำเป็นต้องรีบกลับหรอก ในเมื่อภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น
ผมสงสัยไอ้เจ้าคนนั้นมันจะเป็นกระหัง พยายามมองตาก็หลายครั้ง มันหาทางเลี่ยงตลอด แต่หาทางเข้าหาคุณ ดีนะเมื่อกี้ไม่ได้ดื่มน้ำในขัน ไม่งั้นคุณได้โชคร้ายเหมือนขู่สมชายแน่
ผมยิ่งสงสัยหนักเข้าไปอีก ตาสุยไม่เกริ่นนำก่อนหน้าเลยสักนิด อยู่ๆก็โพล่งออกมาแบบนี้ ตาสุยหมายความว่าชายคนนั้นน่ะจะทำคุณไสยใส่ผมหรือครับ
หนักกว่านั้นอีกครับ แต่รับน้ำลายกระหังเข้าไป จะได้ทายาทผีกระหัง เหมือนกับครูสมชาย แต่ยังไงแก้ไขได้ทัน เพราะยังถ่ายทอดให้ไม่ได้สมบูรณ์
ตาสุยพูดเหมือนเจอต้นตอของปัญหาแล้ว ผมถามย้ำไปอีก ชายคนนั้นเป็นกระหังใช่หรือไม่ แกพยักหน้ารับด้วยแววตาจริงจัง
ไอ้เจ้าคนนั้นน่ะ คงจะเป็นคนมีวิชาอาคม พอผิดคลำก็เลยกลายเป็นกระหัง เที่ยวหากินของโสโครก ก่อนจะหมดอายุไขก็เลยมองหาทายาท ฟังที่คุณเล่ามา มันเล็งคุณตั้งแต่เข้ามาในป่าแล้ว ถึงได้มาเดินเลียบเคียงในตอนหัวค่ำ หมายใจจะเข้าร่ายมนต์ดำ ทำให้คนเจ็บป่วย เล่ห์กลของมันมากจริง ถ้าตามไม่ทันก็เสร็จมันไป
ตาสุยเอ่ยขึ้นอย่างเจ็บใจ แล้วมีวิธีแก้ไขให้ครูสมชายหายบ้างไหมครับตาสุย เรื่องคาถาอาคมผมไม่สันทัดนักหรอก แต่ถ้าใช้เล่ห์เหลี่ยม ผมมั่นใจว่าผมน่ะไม่แพ้ใคร
เราต้องเด็ดปีกเด็ดหางของมันก่อนครับ ผมหมายถึงกระด้งกับสากมอน จะต้องเอามาทำลายเสียก่อน จะฆ่ามันได้ ต้องชิงลงมือทำก่อนที่ความเป็นทายาทจะเข้าถึงครูสมชายเต็มตัว กระหังตนนั้นก็ตาย นั่นแหละการถ่ายทอดทายาทจึงจะเสร็จสมบูรณ์ แต่เราต้องชิงลงมือก่อน
แล้วตาสุยก็วางแผนให้ผมย้อนกลับไปขออาศัยด้วยที่กระท่อม เพื่อตามหาของสำคัญจะทำผิดพลาดไม่ได้ เพราะมันหมายถึงครูสมชายต้องกลายเป็นกระหังไปจริงๆ ในเย็นวันนั้น ผมคนเดียวได้ย้อนกลับไปที่กระท่อม จะขอนอนพักค้างด้วยสักคืน หลายครั้งที่ถูกรบเร้าให้ดื่มน้ำกับกินอาหาร ผมปฏิเสธโดยอ้างว่าจัดการเรื่องปากท้องมาก่อนหน้านี้แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง พอค่ำหน่อย ผมก็แซงขอหลับนอนก่อน เจ้าคนผีกระหังเดินหายไปทางหลังบ้าน ไม่ให้ผมรู้ตัว เพื่อจะออกหากิน และกลับมาอีกครั้งในค่อนแจ้ง โดยที่ผมคอยจับตาดูว่ากระหังตนนั้นได้นำกระด้งกับสากมอนของมันไปซ่อนไว้ที่แห่งใดกันแน่ กลางวันผมออกไปหายิงสัตว์ กลางคืนกลับมานอนที่กระท่อม ทำเช่นนี้ถึง2 คืน และแล้วเจ้ากระหังดงก็ชะล่าใจ ถอดเอาของสำคัญเก็บไว้ แล้วร่ายมนต์บังตาไม่ให้ใครเผลอไปหยิบมาได้ แล้วเข้าไปเก็บตัวในกระท่อม มันเป็นเวลาค่อนแจ้งแล้ว ผมทำทีท่าออกป่าหายิงสัตว์ แล้วก็ตรงดิ่งไปหาพรานสุย ให้แก่ร่ายอาคมแก้ เพื่อเอากระด้งกระสากมอนมาทำลาย เราสองคนย่องกลับมาอีกครั้ง ผมหยิบเอากระด้งไปกำจัดด้วยการเผา ส่วนสากอันนั้นนำไปฟาดใส่ต้นไม้จนหักครึ่ง ก่อนจะโยนเข้าไปในกองไฟที่ลุกไหม้กระด้งอยู่นั้น ให้ลุกไหม้เป็นเถ้าถ่านไปพร้อมกัน ส่วนตะสุยเอาไม้ไผ่เสี้ยมปลายจนแหลมน่ากลัว ย่องไปใต้ถุนบ้าน ทันใดนั้นผมต้องสะดุ้งโหยงกับเสียงกรีดร้องโหยหวน กระท่อมสั่นโครมโครมไหวโอนเอ็นอย่างน่ากลัว ไม่ต้องเดาก็รู้แล้วว่า คงถูกไม้ไผ่เหลาอันแหลมคม แทงใส่ร่างของมันจากเบื้องล่าง จากมือของตะสุยนั่นเอง ผมแทบไม่เชื่อสายตา ตอนขึ้นไปดูศพ คนหนุ่มที่แท้ก็คือตาแก่ท่าทางใจดีคนนั้น ที่อ้างว่ามาทำน้ำมันยางคนเดียวในป่า อวสานของกระหังในดงลึก คงมีเพียงผมกับตะสุยเท่านั้นที่รู้ เราสองคนช่วยกันเผากระท่อมกระหังอาคมทิ้งจนวอดวาย แล้วรีบออกจากป่าทันที หลายวันต่อมาอาการของครูสมชายเริ่มดีขึ้น จนร่างกายเป็นปกติในที่สุด ครูสมชายบอกกับใครต่อใครว่า ตนเองเป็นไข้มาลาเรียและรักษาจนหายแล้ว ภายหลังจากข่าวการอาละวาดของกระหังดงเงียบหายไป ชาวบ้านในเขตป่าดงใหญ่ได้ออกมากรีดยางในตอนกลางคืน จับกบเขียดวางเบ็ดทำมาหากินไปตามปกติ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด